ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับฝากเงิน 800,000 บาทกับเงินฝากประจำทันใจระยะเวลาการฝาก 12 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.35% จะได้ดอกเบี้ยกี่บาทคลิปนี้มีคำตอบกันครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับเราต้องรู้วิธีการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกันก่อนนะครับว่ามีหลักการคำนวณอย่างไรนะครับมีแบบไหนเราจะได้คำนวณกันได้นะครับก่อนอื่นนะวิธีการคำนวณนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเงินฝากเท่าไหร่แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับวิธีการคำนวณเงินฝากคูณอัตราดอกเบี้ยแล้วก็คูณวงเล็บจำนวนวันที่ฝาก หาร365วันนะครับก็เท่ากับอัตราดอกเบี้ยนั่นเองตัวอย่างนะครับฝากเงิน 20,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ย 0.5% นะครับแล้วก็ฝากจำนวน1ปีนะครับวิธีการ 20,000 คูณ 0.5% นะครับแล้วก็คูณวงเล็บนะ1ปีนะครับเรามาดูว่าปีนี้เท่าไหร่นะครับ365วันใช่ไหมนะครับก็หาร365วันก็เท่ากับ100บาทนะครับดอกเบี้ยที่คุณจะได้รับคือ100 บาทนะครับนี่คืออัตราดอกเบี้ยที่คุณได้รับไปนั่นเองนะครับนี่คือวิธีการนะเพราะฉะนั้นเวลาเราปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับเราก็จะปรับตัวเงินฝากนะครับปรับอัตราดอกเบี้ยแล้วก็จำนวนวันเพราะบางทีเนี่ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารเนี่ยในแต่ละช่วงไม่เหมือนกันอย่างเช่น อัตราดอกเบี้ยฝากประจำ9เดือน9เดือนเนี่ยมันกี่วันเราก็ต้องไปดูนะครับซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่ากี่วันนะครับเราก็ต้องทราบตารางนี้กันก่อนตารางนี้นะครับมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยแค่เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่ง ทุก4ปีมันจะมี29วันนอกนั้นจะ28วันหมดนะครับนะทุก4ปีมันจะมี29วันวันหนึ่งนะครับเท่ากับ366วันนะครับแต่ ปีส่วนใหญ่จะเป็น365วันนะครับเนี่ยเราจะรู้จำนวนวันของแต่ละเดือนนะครับเนี่ยแล้วก็มาบวกกันนะครับสมมุติฝากตั้งแต่เดือนเมษา1เมษาแล้วก็ไปสิ้นธันวานะครับเราก็ดูว่า1เมษาเนี่ย ช่วงเดือนเมษาจำนวนวันเท่าไหร่นะครับถึงธันวาบวกกันเลยนะครับแล้วก็เอาไปเข้าสูตรนั่นเองนะ บัญชีเงินฝากประจำทันใจประเภทสมุดคู่ฝากนะครับมีระยะเวลาการฝากเพียง12เดือนได้รับอัตราดอกเบี้ยณวันที่ฝากสามารถถอนดอกเบี้ยไปใช้ได้เลยโดยไม่ต้องรอให้ครบกำหนดนะครับสิทธิประโยชน์และจุดเด่นรับดอกเบี้ยทันทีณวันที่ฝากกรณีฝากด้วยเงินสดนะครับ เงื่อนไขมีอะไรบ้างเรามาดูกัน เงื่อนไขนะครับให้บริการผู้ฝากประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับไม่รับเปิดบัญชีร่วมบัญชีนะครับและบัญชีหรือนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำหรือฝากต่อเนื่องเมื่อครบกำหนดนะครับตั้งแต่ 100,000 บาท สูงสุดไม่เกินรายละ 1,500,000 บาทนะครับการจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายดอกเบี้ยทันทีเมื่อฝากด้วยเงินสดนะครับณวันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อและหักภาษีหน้าที่จ่าย 15% ของจำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร กรณีฝากด้วยเช็คจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อทราบผลเรียกเก็บเช็คนั้นเท่านั้นนะครับ สำหรับดอกเบี้ยหากไม่ได้ถอนออกหรือนำเงินมาฝากเพิ่มหลังจากวันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อธนาคารจะถือว่าเป็นเงินฝากส่วนที่เกินจากจำนวนเงินที่เปิดบัญชีครั้งแรกหรือจำนวนเงินที่ฝากต่อและจะคำนวณอัตราดอกเบี้ยนะครับในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์และหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกนะครับ สามารถถอนเงินฝากส่วนที่เกินได้ทั้งจำนวนนะครับแต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากนะครับเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อหากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดลงต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชีหรือฝากต่อต้องปิดบัญชีเท่านั้นนะครับ กรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 12 เดือนนะครับหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันใจธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยให้ในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์นะครับตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไขหลังหักภาษีณที่จ่ายตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไปรวมภาษีที่หักณที่จ่ายธนาคารจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับธนาคารทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ขอคืนภาษีหักณที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเองและเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากลูกค้าต้องมาแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือประสงค์ฝากนะครับบัญชี เงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลานี้นะครับให้ผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเป็นระยะเวลา1เดือนนะครับช่วงระยะเวลาให้ผู้ฝากติดต่อธนาคารและคิดอัตราดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยนะครับตามประกาศณขณะนั้นจากยอดคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวันและจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ฝากต่อนะครับติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีแจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือวันที่พ้นระยะเวลา1เดือนนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดนะครับหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก ช่วงระยะเวลา1เดือนนะครับหลังจากที่บัญชีเงินฝากครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะขอสงวนสิทธิ์ไม่รับฝากเงินหรือโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากนะครับกรณีต้องการถอนลดยอดนะครับหรือฝากเพิ่มสามารถทำรายการได้ที่สาขาที่เปิดบัญชีณวันที่แจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจทั้งนี้สูงสุดไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับนับรวมยอดเงินฝากบัญชีเงินฝากประจำทันใจทุกบัญชี หากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดนะครับผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาหรือเปิดบัญชีภายในระยะเวลา1เดือนนับจากวันที่เงินฝากครบกำหนดธนาคารบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัติเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารทั้งนี้ผู้ฝากต้องติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีด้วยตนเองเพื่อเปลี่ยนสมุดคู่ฝากเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เพื่อให้สามารถทำธุรกรรมฝากและถอนได้ตามปกตินะครับ เอกสารการประกอบการเปิดบัญชีเพียงมีบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับ1ใบก็สามารถเปิดบัญชีได้นะครับแล้วก็ลงสำเนาถูกต้องนะครับหมายเหตุการปิดบัญชีสามารถปิดบัญชีได้เฉพาะสาขาที่เปิดบัญชีและต้องทำการปิดบัญชีด้วยตนเองเท่านั้น 2. ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆให้เป็นไปตามประกาศของธนาคาร 3. อัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับอัตราค่าธรรมเนียมและบริการอื่นๆเป็นไปตามประกาศและระเบียบของธนาคารกำหนด 4. เงินฝากนี้ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันนะครับคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่กำหนดไว้ตามกฎหมายนะครับเพราะนั้นต้องดูรายละเอียดให้ดีนะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝาก 12 เดือนเงินต้น 800,000 ดอกเบี้ย 2.35% นะครับ 12 เดือนก็ 365 วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับ 18,800 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% 18,800 บาทหัก 15% หัก 2,820 บาทเหลือ 15,980 บาทนั่นเองนะครับ สรุปเงินต้น 800,000 บวกดอกเบี้ย 15,980 บาทเป็น 815,980 บาทรับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับติดตามรับชมกันนะ